หมอปลายพรายกระซิบโพสต์เผยความรู้สึกหลังได้ทำบุญร่วมกันกับท่านอ้น วัชรเรศ เปิดใจทำบุญร่วมท่านอ้น หมอปลายพรายกระซิบโผล่เผยความรู้สึกหลังได้ร่วมทำบุญกับท่านอ้น วัชรเรศ ณ วัดยานนาวา วันที่ 10 สิงหา 2566 ท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสพระองค์ที่สองในสมเด็จพระเจ้าวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวร.10 เยือนเส้นทางสายบุญณวัดยานนาวา เพื่อเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์สามเณร 130 รูปที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมพรหมวชิรญาณ และทำบุญปล่อยปลาที่ท่าน้ำพร้อมสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญภายในวัด โดยหนึ่งในผู้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็คือหมอปลาย พรายกระซิบที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยายความรู้สึกเผยว่า ถือว่าเป็นเกียรติกับหมอดูตัวเล็กๆอย่างเราที่ได้รับเกียรติได้รับเชิญให้ไปร่วมงานบุญเดียวกันกับท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ และผู้มีจิตอันเป็นกุศลอีกหลายๆท่านณวัดยานนาวา พร้อมปล่อยปลาและร่วมถวายพระสังฆทานร่วมกันอนุโมทนาสาธุค่ะ หมอปลายพรายกระซิบซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีผู้คนเข้ามาแชร์ และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก